สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาจับจักจั่นนะมาเอาไปทำกินนะ ก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในป่านะ นี่นะ อยู่น้องๆผมจับอยู่นะครับผม จักจั่นเนี่ยถ้าคนดูทุกท่านเนี่ยรู้จักเนี่ยมันสามารถกินได้นะครับผมกินได้นะ แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่สามารถกินได้นะ เพราะว่าผมแพ้นะ แพ้มากด้วยนะ ถ้าผมกินเข้าไปเนี่ยได้เข้าโรงพยาบาลแน่นอนนะ นี่หลานผมจับไปได้ตัวหนึ่ง นี่ก็น้ำขิงนะสวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆจับจักจั่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะโชว์ฝีมือในการจับเหมือนกันนะครับผม เหมือนฝนตกเลยไหมครับทุกคนเหมือนฝนตกเลยนะไอ้นี่จักจั่นฉี่ใส่นะครับผม เหมือนฝนตกเลยดูดิพื้นเปียกหมดเลยครับพี่ทุกคน เหมือนกับฝนตกเลยนะ ฝนเหมือนกับฝนตกเลยโห เปียกนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าฝนตกนะที่ไหนได้จักจั่นฉี่ใส่ แล้วตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งนะเอาไปเลยจับไป เอ้ย เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปต้นไม้นะครับผม ขึ้นไปจับข้างบนเลยนะครับ
เอาไม้มาดิ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยผมปีนขึ้นมาแล้วนะ สูงเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็จะปีนขึ้นไปจับข้างบนนู่นเลยนะเรามาดูกันว่าเราจะจับได้สักกี่ตัวนะโอ้ยมดเยอะด้วยนะ มดเต็มเลยนะส่องมดหน่อยเดี๋ยว มดเต็มเลยนะ <laughs> ในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ตรงนู้นเนี่ยมีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้มีเป็นแถวอะครับ
ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยอาจจะเห็นนะครับแต่นี่เป็นกลางคืนนะ
เนี่ยหรือไม่ก็ใกล้ๆเนี่ยเห็นป่ะตัวนั้น
แถมผมก็เสียวตกด้วยนะมดเต็มเลย
โจ ซูมให้เขาดูตัวเนี้ยเพื่อเขาจะได้เห็นเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่ะ
ไหน นี่เจ้าตัวนี้นะตัวนี้นี่เห็นแน่นอนนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจับนะเอาที่จับมา เอาที่จับมาน้ำขิง
มดใต้หินโจทย์ ต้นหลัง
หมดเยอะน้ำขิง เอาที่จับมาให้พี่ก่อน พี่ถ่ายคลิปนะอย่าพูดคำหยาบนะ โอเค เอามา
ไม่ขึ้นเลยจ้ะ
ไม่บินมาฉกหน้ากูเลย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยจับไม้ให้กู เนี่ยตัว เอาเป็นตัวหนู นี่จะวอร์มตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย นี่ตัวนี้นี่ที่ไฟเนี่ย ที่จะถ่ายเมื่อกี้
มาจับข้างล่างดีวะ
เอาแล้วเขาลองไหนเขาลอง
โอ้ย
เรียบร้อยอยู่
หมดจัดผมมาแล้วครับพี่
มือ
โทษตรงนั้นตรงนั้น
เนี่ย
นั่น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 โอ้โหเยอะออก
ออกเฉยเลย
นั่ง
มันมีเยอะ
อยู่กลางบ้าน
ถ้าเราขึ้นไปหาที่ดีๆได้อะ
มดเยอะมากเลยครับทุกคนมดเยอะ ตอนนี้กำลังหากล่องอยู่นะ เดี๋ยวพี่ไปหาที่
โจ้ จะไปเหยียบตรงนั้นแล้วก็ไม้หมด
จับไว้ เอาขึ้นยังไงวะ
โจก็กอดไปเลยกอดต้นไม้ไปเลย
ใช่ไม่ขึ้นไหม
งั้นเหยียบขึ้นเลย
พี่ชายอยู่ที่ล่าง
ไม่ขึ้นนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ปีนขึ้นมา
แล้วหลบไปให้เหยียบหลังได้ป่าวะ
แต่ เอามาเหยียบเหยียบเหยียบเนี่ยเหยียบขากูเนี่ยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรเจ๊
อันนี้เหยียบ
นี่เหี้ยคนง่ายเลยนะ
ระวังตก ระวังตก
แต่วันนี้หัวหักแล้วก็จับเขาต่อยอยู่เลย
ปล่อยไม้นะเออ ไหวไหม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตายครับอ้อมกอดกูตัวหนึ่งอะ
ตอนนี้เนี่ยให้น้องชายผมเนี่ยช่วยไปจับนะ
ไอ้เหี้ยเอากล้องขึ้นมาได้ป่าวะ
ลงรถลงรถเฟิร์สเฟิร์สระวังรถ
เอากล้องขึ้นมาไม่ได้ป่าวะ
ต้องอ่ะ
ที่ดูเนี่ยก่อนจะจับอ่ะ
ต้องไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
พอจะได้เห็นชัดๆแล้ว
เออเดี๋ยวไปหาจับที่มันง่ายๆกว่านี้ก่อนแต่นี่มึงจับก่อน
มันไม่เยอะไง โอ้ยที่ง่ายๆอ่ะ
ขา ขา หมดเลยค่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงบินแถวนี้
โหยแม่งยังเยอะอะแต่แม่ง เยี่ยวกับจักรจันทร์ก็หมดนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ดิ เดี๋ยวนี้ดิกูขี้เกียจจับ พอก่อน พอก่อนเอามานี่เดี๋ยวส่องให้กล้องดู เร็วๆมาขึ้นหน้ากูเต็มหมดแล้ว
เอาตัวไปที่ทำไม
นี่นะพี่เพื่อนเอากล้องมาเนี่ย นี่นะ
เอาลงมา
เห็นไหม ในถุงนี่อ่ะพี่เพื่อนเห็น
เอาลงมาอีก
คือยินมา
โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปนะผมทนมดไม่ไหวนะอ่ะ จับ
มดเยอะ
อ่ะ จับไว้จะลงอ่ะ บิมมันก็ลงมาได้แล้วสูง
ไปจริงๆยังไม่ได้จับเลย เนี่ยตัวนี้ใกล้ๆเลยเนี่ยเอากล้องขึ้นมาให้หน่อยดิ
กล้องถ่ายแล้ว
งั้นเอาไม้ขึ้นมาจับไว้ ใส่ทำไมใส่เลยใส่เลย
มดขึ้นเต็มตัวผมเลยนะ
ใส่เลยใส่เลย
โอ้มด
มดเต็มเลยนะครับ
มดเยอะมาก กัดผมบ้าง โอ้
เอาไม้ขึ้นมาเลยกล้อง
เดี๋ยวไปถอดเสื้อก่อน
ซอเซอร์ซอเซอร์
เอาไม้ให้พี่บิมไป
ดูไม่ตัวตุ้งแล้ว
หมดละ
มดเยอะมากเนี่ย มันมดนับร้อยตัวเกาะตัวเต็มไปหมดเลย
นี่นี่นี่
มดล้างใช่แหละเยอะตรงนั้นที่ยืนเป็นรังมด
เต็มขวดเลยนะครับ
ก็ตอนนี้ผมลงจากต้นไม้ใหญ่ใหญ่นะผมพูดผิดเพราะว่ามดมันเยอะมาก คันด้วย น้องผมก็ยังอยู่ข้างบนนู่นเลยนะ แต่เราจะไปหาจับที่มันไม่สูงขนาดนี้นะเพราะว่ามัน ขึ้นลำบากกันนะเมื่อกี้น้องผมส่งตัวน้องผมขึ้นไปนะให้เหยียบขาผมขึ้นไป ก็ลองมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะจับได้สักกี่ร้อยตัวนะแต่ว่าในขวดอะเยอะอยู่นะครับ น้ำมาให้พี่กินนะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจักจั่นพวกเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ จะส่องไฟพี่หน่อยนะ ปึ๊บจักจั่นตรงพวกเนี้ยมันสามารถขายได้ตัวละ1 บาทนะครับผมเหมือนจิ้งหรีดนะครับขายได้เหมือนจิ้งหรีดเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าคนนิยมจะยังนิยมกินกันอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าที่บ้านเราเนี่ย กินกันนะครับ ผมเมื่อตอนเด็กผมก็กินนะครับกินได้หมดทุกอย่างแต่ว่าพอโตมาเนี่ยเริ่มจะแพ้ พวกสัตว์ที่เป็นแมลงแบบนี้นะฮะ ผมแพ้นะครับ ตอนนี้น้องผมอยู่ข้างบนนู่นเลยนะ จากความสูงนี่ก็หลายเมตรนะครับ สูงพอๆกับห้างของพี่เต้เลยนะแต่ว่าของพี่เต้จะสูงกว่านี้ อีกนิดหนึ่ง ได้กี่ตัวแล้วบีม ได้กี่ตัวแล้ว ครึ่งกว่าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย น้องผมเนี่ยจับได้หลายตัวนะ นี่นะเต็มนั้นเลยนะ อ่ะปล่อยลงมาเลย ปล่อยลงมาเลย ปล่อยลงมาเลย นี่นะครับพี่ๆทุกคน นี่นะ นี่วิธีการจับของพวกเรานะครับผมก็จะใช้ถุงพลาสติก คลุมไว้กับไม้นะครับแล้วก็ตะปบเข้าไปนะเพื่อว่าให้มันบินเข้าถุงนะครับ พี่ฝากหน่อยอ่ะ นี่น้องเขาก็จับได้เหมือนกันนะ จับมานานยังหนูมานานยังมานานแล้วนะ ชื่อน้องอะไรครับ
เมาครับ
น้องเมาส์นะครับผมก็เป็นน้องๆในหมู่บ้านเหมือนกันนะเป็นน้องๆในหมู่บ้านนะก็มาจับจักจั่นเหมือนกันนะเนี่ยจะเอาไปทำอะไรกินนะทอดกินเหรอ
ครับ
ทอดกินแม่ให้มาจับหรือเปล่า
ผมจับเองครับ
อ๋อมาจับเองนะก็เป็นเด็กสมัยเมื่อก่อนนี่ก็จะมา เล่นแล้วก็มาจับด้วยนะผมก็เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ตอนนี้น้องๆหลานๆผมเนี่ยมากันหลายคนเลยนะ ก็ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเหมือนฝนตกเลยนะเข้าปากผมเต็มๆเลย <laughs> ฉี่ เหมือนฝนตกเลยนะถ้าพี่ๆเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเหมือนกับฝนตกเลยนะ เนี่ย นะ เปียกนะตรงนี้นะบริเวณนี้เปียกหมดเลยนะ
กล้องใครวะ อ๋อของกับผมนี่
น้องผมก็ลงมานะ เป็นไรมดเยอะเปล่า
มาดูครับผม
นี่มดขึ้นตัวน้องผมเต็มเลยนะ โอ้โห หันหลังนี่ นี่น้องชายผมนะน้องชายรอง จากน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคนที่สี่นะครับ ส่วนคนนู้นชื่อเฟิร์สเนี่ยชื่อเป็นคนที่ห้านะ คนนี้ชื่อบิมนะคนที่สี่ ใช่คนที่สี่ ครับพี่น้องห้าคนส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหลานผมนะหลานแล้วก็น้องน้องของน้องไอ้น้องเพื่อนครับ อันนี้ก็เพื่อนน้องนะครับ
ที่เรื่องมันตัวประกอบ
<laughs> ที่เหลือก็เป็นตัวประกอบ <laughs> น้องก็แซวก็ต้นไม้ต้นนี้นะมันก็มีอีกหลายตัวนะแต่ว่ามันสูงเกินไปนะมันอันตรายนะผมไม่ให้น้องผมขึ้นไปนะสูงเกิน นี่ก็เป็นพ่อกับแม่ผมนะอันนี้ก็เจ้าซาเล้งคันเก่าๆของผมนะ
แล้วพอไปธุระก็ ไปก่อน
<laughs> ที่เลี้ยงผมมาจนโตนะ ก็พ่อกับแม่เพิ่งกลับมาจากงานศพนะครับ <laughs> นี่น้องๆผมนะครับผม <laughs> เจ้าน้องฟาร์มอีกแล้วนะ จุ๊บๆหน่อย จุ๊บๆสวัสดีจ้าดิสวัสดีครับ
ลงข้างล่างใช้เลย
สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามือออกดิเอามือออก
สวัสดีครับ <laughs>
เยอะเชียว
นี่นะ นี่ก็เป็นรถคันเก่าของผมนะ
คลาสสิกคันลายครับผม
คลาสสิกนะ ซาเล้งคันนี้แหละอยู่กับที่ผมตอนตั้งแต่ผม จำความได้ก็อยู่กับผมมาหลายปีนะเป็น10 กว่าปีนะ
20 กว่าปีแล้วเลย
นี่แม่ผมนุ่นก็พ่อผมนะครับ ก็พ่อมาเอาจักรจันทร์นะผม ส่องไฟ
เนี่ยดูเนี่ย เข้ามา
อืม
เออมันเอาตัวนี้
ไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสครับ มันเบลอ รูดขึ้นดิ
เข้าแล้ว เฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย
ติดกิ่งไม้3 ตัวนะแต่ว่าเราจับมาได้หลายร้อยตัวนะ4 ตัว จักจั่นเสียงร้องแบบน่ารำคาญอยู่พอสมควรนะเวลาเข้าป่าเนี่ยผมมาแก้แค้นมันนะ
ตกตัวหนึ่งตกตัวหนึ่งตกตัวหนึ่ง
ตกแล้ว
นั่นนะนั่นนะ นู่นนู่นตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง จับจับจับนั่นนั่นนั่น ตรงไฟกูเนี่ย
โอ้โห ไล่จับไล่จับไง
เขาจะพูดเลย
โอ้นี่เต็มเลยนะ
เออ
ดูดิ นี่นะ นี่นะโห เอาไปคั่วกินแล้วก็ทอดกินก็ได้นะฮะ
ตัว
ครับก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา3 ทุ่มกว่านะทุกคน3 ทุ่มกว่านะ เลข9 3 ทุ่มกว่าเนี่ยจักจั่นจะลงจากพื้นนะตอนนี้เนี่ย น้องๆผมไล่จับ ที่พื้นเลยนะไม่ต้องจะไปต้องไปปีนอะไรเยอะนะ เราจะจับตรงพื้นเลยนะ ก็ตอนนี้เจ้าน้องฟาร์มอยู่กับผมนะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs> มองเห็นไหมมองไฟเนี่ยมองไฟเนี่ยไฟอยู่เนี่ย จ๊เอ๋ ก็เป็นหลานผมนะ จริงๆก็จริงจริงๆเจ้าจริงเจ้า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 จริง ก็ ไลฟ์เมื่อคืนก่อนเนี่ยคือโดนลบไปนะเพราะว่าหลานผมไม่ได้ใส่กางเกงนะมันก็เลยโดนผิดกฎนะ น้อยทิ้งหน่อยน้อยทิ้งน้อยน้อยทิ้งหน่อย
นี่แล้ว
กินนมยัง
กินน้ำแล้ว
กินนมแล้ว
อ่ะเนาะ
โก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 
อ่ะเนาะ เนาะ อ่ะถือขวดไว้เนี่ย
ไหน ตอนนี้เนี่ยเจ้าจักจั่นมันเนี่ยฉี่จนเปียกตรงนี้เลยนะ ถ้าสังเกตเนี่ย จะเห็นว่าใบไม้เปียกไปหมดเลยนะทุกคน เหมือนกับฝนตกนะแต่ว่าจริงๆฝนไม่ได้ตกนะ เรากำลังหาเนี่ยเพราะว่ามัน3 ทุ่มแล้วอ่ะจักจั่นมันจะลงจากพื้นนะเอ้ยลงจากต้นไม้แล้วลงมาสู่พื้นนะ นี่จับที่พื้นนะจับที่พื้นได้ตัวหนึ่งมื้อนี้หรือไม่ก็กินพรุ่งนี้นะครับผม ก็ช่วงทำอาหารเนี่ยผมจะให้ทุกคนได้ดูนะ ก็ตอนที่ทำอาหารเนี่ยก็จะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้เห็นนะว่าเรา เอาไปทำอะไรกันกินแต่หลักๆก็คือจะมีทอด แล้วก็มีคั่วนะครับมีแบบสองอย่างนะเราจะทอดกรอบแล้วว่าจะคั่วแบบแห้งเลยก็ได้นะ เพราะผมกำลังจับตามพื้นนะเพราะว่าจักจั่นมันลงมาจากต้นไม้นะ เยอะมากเยอะจนแบบพื้นเปียกนะ ฉี่จนแบบพื้นมันเปียกนะ เข้าปากผมมั่งนะ <laughs> ฟาร์มจะไปไหน จ๊ะเอ๋ เจ้าน้องฟาร์มนี่เล่นใหญ่เลยนะ
ไหนแล้ววะ
ตัวติดเดียว งำงำ กัดนะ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 
ฟาร์มรถน้ำไม่ใช่รถโอ้ย
กลัวจักจั่นนะ มาหาพี่มา เฮ้ยล้มระวังล้ม มาหาพี่มา จับได้แล้วเว้ย ขิงเหรอพี่ขิงจับจักจั่นอยู่ไปอยู่บนรถเลย
อันนี้เข้าเมาอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถบึ้นบึ้นก่อน ไปบึ้นบึ้น บึ้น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 อยู่ดีๆนะร้อนบึ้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 น
รถมารถมา
ครับตอนนี้เนี่ยน้องผมเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะ นี่ก็ได้มาอีกแล้ว
เนี่ยตัวนึงมันไม่จับวะเนี่ยดูดิเนี่ย
ก็ มีตกตรงพื้นนะมันโดดลงมาไม่เห็นนะ พ่อไม่เห็นแทน
พ่อตาดีมาก
กล้องไม่ค่อยชัดนะฮะ น่าจะพังแล้วมั้งครับ
เนี่ยมันเข้าข้างล่างนี่เนี่ย เนี่ยต้องทางต้นไม้กูเห็นป่ะตัวนึงละ กูไม่ถึงแข่งปะเอ้ยกูว่า
ระวังตกนะระวังตกระวังตกระวังตก
กูให้มาปีนเลยมั้ง
เข้าปากเต็มๆแล้วน้ำ
หมี ตีนะมึงอ่ะ
ก็ระวังนะ
เฟิร์สเข้ามานะเฟิร์ส
ตกแล้ววะ ระวังตก
ไปใส่วะ
นี่ก็เป็น <laughs> วิถีของคนที่นี่นะครับผมใช้ถุงพลาสติกนะแต่ว่าที่อื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าใช้อะไรนะ เราจะใช้วิธีจับเนี่ยโดยการใช้ถุงพลาสติกเนี่ยกับลวดให้เป็น วงกลมนะฮะแล้วก็ให้มันเป็นปากให้มันสามารถครอบจักจั่นได้นะครับ
เอ้า
ได้กี่ตัวแล้วบีม
ทุ่งหายได้อยู่อ่ะ
คุณหาย
โอ้แบบตกเม็ดใหญ่มากเลยนะ ตกใส่ผมเม็ดเบ้อเร่อเลย นะ ผมคิดว่าน้ำฝนตกนะ ตกเม็ดเบ้อเร่อเลย
ตกไปแล้วน่ะเมื่อกี้ดังปกอ่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะกลับแล้วนะเราก็ได้พอหลายตัวนะ นับไม่ถ้วนนะ
ตัวเว้ย
เยอะมากเลยนับไม่ถ้วนนะ เยอะ เยอะมากๆเลย นู่นยังอยู่บนต้นไม้กันอยู่เลยนะ
ตีด้วยตีด้วย
พอแล้วบีมกลับได้แล้วไป ไปกลับ นี่ก็ไล่จับตามพื้นเลยนะมันตกแถวพื้นเต็มไปหมดเลย
แต่เพชรบุรีมีเปล่า
ไม่รู้นะ ที่อื่นนะผมไม่มั่นใจนะว่ามีป่ะ
มีแหละหน้านี้มันน่า
นี่ เยอะแบนไปแล้ว โอ้โหเยอะมาก จึ๊บ กัดนะ โหพื้นเปียกหมดเลยนะอย่างกับฝนตก อย่างกับฝนตกเลย โอ้นู่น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 จับเลยจับเลย จับเลย บินนะ จับเลยปุ๊บ ปุ๊บสวย ตัว บินไปไหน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  อึ๊บจับได้แล้วนี่ โอ้ยบินไปไหน จับได้อีกแล้ว อ้าว ก็มีเพื่อนจินดาด้วยนะบังเอิญมาเจอเลยผมคิดว่าเป็นน้องเขาจินดาจับได้เยอะยัง
ได้หน่อยอย่าเพิ่งมา
เพิ่งมานะแต่อันนี้เอากลับไปทำอะไรกินเนี่ย
เอาไปทำลาบแล้วก็ทอด ลาบอร่อยนะ
ส่วน นี่น้องมอสนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับจับได้กี่ตัวแล้ว
จับ
นี่ไม่ต้องใช้อะไรจับเนี่ยใช้จับอย่างนี้ไง นี่ไม่ต้องจับบนต้นไม้แล้ว จับลงพื้นเนี่ย ตกลงมาอย่างกับผลไม้ตกเลย ได้หลายกิโลนะไอ้กิโลเนี่ย
เป็นกิโลเลย
เอ้ยอ๋อ เออ <laughs> กระโดดจับเลยนะ
你不来学？
พอผมตีพูดภาษากะเหรี่ยงว่าได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้วนะเธอที่แปลว่าแก่นะ นานนะ4 ทุ่มกว่าแล้ว4 ทุ่มแล้วนะ ตอนแรกจะกลับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะไล่จับก่อนนะ ครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็ส่วนอาหารเมนูเนี่ยเราก็จะไปเจอกันในตอนเช้าเลยนะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับทุกคน